อลิซาเบธ ฉันจะออกไปซ้อมกับอัลฟาสักหน่อย เธอโอเคไหม ในช่วงเวลาของกฎอารมณ์ของอลิซาเบธจะแปรปรวนมาก และเธอก็จะรู้สึกไม่มีความสุข ไม่ว่าจะมองอะไรก็ตาม มันจะดีกว่าที่เราจะออกมาและให้อลิซาเบธได้อยู่กับตัวเอง จะทำอะไรก็ทำตามที่เจ้าต้องการ เอ้าแล้วอัลฟาล่ะ ช่วงนี้เขามักจะออกไปเที่ยวกับหวังไข่บ่อยๆใช่ไหมนะ เสียงมันดังมาก เสียงมันดังจังเลย เสียงแปลกๆ มันดังขึ้นเรื่อยๆอะ
เสียงงั้นหรือทำไมข้าถึงไม่ได้ยินล่ะ เจ้านั่นแหละที่อยากหาข้ออ้างขี้เกียจใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ซะหน่อย ผู้อาวุโสหวังไข่เมื่อเร็วๆนี้มีเสียงหึ่งๆอยู่ในหูของข้า ซึ่งมันทำให้ข้าแทบนอนไม่หลับเลยอะ
ระวังให้ดี คราวนี้มีเสียงน่าสงสัยห่างออกไป3 กิโลเมตร
ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยข้าด้วย ไม่คิดเลยว่าจะได้ข้อมูลของคนที่แข็งแกร่งอยู่ที่นี่ ตอนนี้ทุกอย่างราบรื่นเป็นไปตามแผนของข้า โอ้นั่นไงเห็นแล้ว สถานที่อันเงียบสงบของอลิซาเบธราชินีปีศาจและผู้กล้าในตำนาน เนื้อหาของสัญญาก็คือข้าต้องการให้เจ้าช่วยข้าฆ่าคนที่มันฟอยคิดถึง นั่นก็คือราชินีปีศาจอลิซาเบธชายลึกลับที่ชื่ออัสทอสได้ก่อตั้งกิลด์แห่งความมืดขึ้นในนามร่วมกันของมันฟอย แต่จริงๆแล้วเขามีความลับมากมายซ่อนอยู่จากท่านมันฟอย แม้ข้าจะไม่รู้ว่าเขามาจากที่ไหนของทะเลแห่งความมืดของจักรวาลอื่น แต่ความจริงที่ว่าเขาสามารถเลื่อนระดับให้ข้าเป็นระดับจักรพรรดิปีศาจได้ในทันที ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นเหนือกว่าท่านมันฟอยมาก อย่างไรก็ตาม ข้าขี้เกียจที่จะสนใจความสัมพันธ์ของพวกเขา ข้าจะร่วมมือกับใครก็ได้ที่เป็นประโยชน์กับข้า การต่อสู้ระหว่างผู้แข็งแกร่งถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับข้าที่จะได้รับผลประโยชน์มากขึ้น ท้ายที่สุดแล้วความสามารถด้านเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของข้าผู้นี้สามารถขับไล่เสือและกลืนกินหมาป่าได้ หรือก็คือผู้ที่ได้กว่าสามารถเอาชนะผู้ที่เหนือกว่าได้ นี่แหละคือเหตุผลพื้นฐานว่าทำไมอาซาทอสถึงขอความร่วมมือจากข้า แม้ว่าข้าจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอลิซาเบธแต่ตราบใดที่ผู้กล้าในตำนานยังเป็นผู้ชายเลยก็ เกิดอะไรขึ้นน่ะ กระบินร้ายทั้งสองตัวนั่นมีเกียร์มืดแล้วมีความแข็งแกร่งอยู่ระดับราชาปีศาจนอกจากจะร่วมมือกับข้าในการแสดงแล้ว พวกมันยังเป็นผู้ช่วยสำคัญที่จะใช้ในการตามล่าอลิซาเบธด้วยนะ นี่มันคือการโจมตีแบบไหนกัน ฮะ
เจ้าเป็นใครมาที่นี่มีจุดประสงค์อะไร
อย่าขยับหรือพูดอะไรผิดนะตัวข้าไม่งั้นได้โดนฆ่าตายในทันทีแน่ ผู้อาวุโสหวังไข่อย่าทำให้ผู้หญิงสาวคนนี้กลัวเลย เห็นได้ชัดว่านางเป็นเพียงเด็กสาวธรรมดาที่ถูกไล่ตามโดยพวกสัตว์ประหลาดใช่สิข้าขอแนะนำตัวนะข้าคือมือขวาของผู้กล้าในตำนานด่านศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงท่านลาฟาเอลยังไงล่ะ
หุบปากและอย่าเปิดเผยข้อมูลของเจ้ามากเกินไป ข้าต้องวิเคราะห์บุคคลที่น่าสงสัยคนนี้สักก่อน
มันคือสัตว์ประหลาดมันเป็นเครื่องมือเวทมนต์หรืออะไรสักอย่าง ร่างกายของข้ากำลังจะถูกเจาะสำรวจ หากความรักถูกค้นพบจะเกิดอะไรขึ้นกับข้ากัน ไม่ ข้าต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม แรงดึงดูดอันเย้ายวน นี่เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่กันหรือ ฮ่า อย่า นำทางข้าเมื่อข้าหลงทาง นำทางข้าเมื่อข้าสับสน ขอบคุณเจ้ามากนะสหายที่ดีของข้า <laughs> ทำไมต้องสุภาพขนาดนั้นด้วยเล่านี่แหละสายสัมพันธ์ของมิตรภาพยังไงล่ะ นี่หวังไข่รอฉันด้วยสิ เอ้ารับนะ <laughs> เลิผิงข้าก็อยากให้เจ้ากอดข้ามั่ง หยุดเลยนะ ฉันน่ะรักหวังไข่ ฮ่าหวังไข่น่ารักที่สุด ตราบใดที่ยังมีความปรารถนาอยู่ มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะต่อต้านเสน่ห์ของข้าได้ ไม่ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม
ตรวจพบการบุกของไวรัสกำลังสแกนซอฟต์แวร์ระบบทั้งหมดพบตำแหน่งไวรัสเปิดการสแกนไวรัส 13% 58% 78% 99% จัดการเสร็จสิ้นเริ่มการติดตั้งแพท ติดตั้งแพทตรงช่องโหว่ของระบบเรียบร้อยแล้ว
อะไรกันเวทมนต์เสน่ห์ของข้าใช้ไม่ได้ผลงั้นนะ
เจ้าเป็นใครกันแน่ ทำไมเจ้าถึงต้องการแทรกแซงระบบของข้า แม้ว่าเจ้าจะไม่ใช่ภัยคุกคาม แต่ข้าก็ไม่รู้เจตนาของเจ้า ดังนั้นข้าจึงตัดสินใจว่าจะเป็นการดีกว่าที่จะกำจัดเจ้าทิ้งซะ
นี่คือทักษะเสน่ห์ระดับจักรพรรดิปีศาจของข้าเลยนะมันถูกทำลายได้จริงๆงั้นนะข้าไม่เข้าใจเลยจริงๆอลิซาเบธตามที่บันทึกไว้ในตำนานอยู่ระดับเพียงแค่จักรพรรดิปีศาจไม่ใช่เหรอทำไมข้าถึงต้องตายก่อนที่จะเจอนางกันล่ะ หวังไข่อัลฟา
บักบักบัก
ฉันได้ยินเสียงแว่วๆมาทางนี้ฉันก็เลยมาดูที่แท้ก็อยู่ที่นี่กันเองเหรอ ไม่ต้องเดาเลยนี่จะต้องเป็นผู้กล้าในตำนานแน่นอนตราบใดที่เขาเป็นคนธรรมดาการจัดการเขาก็จะง่ายกว่ามาก ตามเรื่องเล่าผู้กล้าคือผู้กอบกู้ดังนั้นให้ข้าได้ตอบสนองจินตนาการของเจ้าหน่อยก็แล้วกัน อ่อนละทวย อัลฟานายหัวเราะอะไรเนี่ย ค่ะ นี่นาย เป็นไงดีขึ้นไหม เออหือถึงก็ส่างเลยอ้าวนี่พี่เลอผิงเหรอ ฉันก็ตกใจนะคิดว่าตอนนี้นายเป็นบ้าไปแล้วซะอีกเดี๋ยวนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้มั้ง ไม่เป็นไรอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปเลยกลับไปสับฟืนกันเถอะ หีอีควาย ได้โปรดช่วยข้าด้วย หืม ท่านราชินีปีศาจพวกเรากลับมาแล้ว เธอรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ข้ารู้สึกเวียนหัวนิดหน่อยข้าต้องพักผ่อน เดี๋ยวเธอนั่งบนโซฟาแล้วพักผ่อนเดี๋ยวฉันจะเอาชามาให้นะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องผู้กล้าไร้เทียมทานกับราชินีปีศาจขี้มโน EP ที่ 116-117 แล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับจะมีประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
And I recall the past real vaguely. I remember everything they'd say. Maybe thought that I was crazy, thinking that one day they'd see my name. Love being a loner, always moving closer. Knew exactly what I wanted to have. Fear of growing older, chip all on my shoulder. Told myself I'm never looking back, and now I'm cold and dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, 'cause I'm coming for you. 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 I'm sick of feeling like I'm no one lately. I'm sick of always living in the past. I'm sick of feeling like I just keep chasing, but that I'll never be that fast. Just leave me alone, I'll do it on my own. And I will let them know when the lights shine bright. Look pale as a ghost to all those opposed. I'm coming here to show how to live life right. And now I'm cold and dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you.